สวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
ครับพ่อพันธุ์มาแต่ใส่เนาะครับนี่คืองามแท้
โอ้อันนี้พ่อพันธุ์มาจากกัน อุดรครับ
ครับ
อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
ครับ
เอ่อ
บัดนี้เพิ่นซื้อจังไดเนาะครับขออนุญาต
อันนี้ซื้อรุ่งเจริญครับ
รุ่งเจริญพ่อพ่อแม่เพิ่นเด้ครับเป็นสายเลือด้ใดเนาะ
โอ พ่อเพื่อนเป็นใบมันพ่อเพื่อนซื้อว่าใบโพครับ
ใบโพเนาะควายร้อยเอ็ดแต่เก่าเนาะ
บ่ใบโพอยู่พิษณุโลกครับ
โอ้ใบโพของไอ้บิ๊กไอฟาร์ม
เอ่อ ของเสียสมบัติ
แมนแมนครับแมนแมนแม่เพิ่นเด้ครับ
แม่นี่ผมกับจำคร่าวๆว่า เขาบอกว่าแม่นี่เป็นง่ามง่ามอุทัยครับ
โอ้แม่งามอุทัย
แม่งามอุทัย
หากว่าเป็นสายเลือดอุทัยเนาะ
สายเดียวอุทัยครับ
เว้ากันง่ายๆ โอ้ขออนุญาตเบิ่ง
แต่ว่าไอ้นี่เป็นเป็นเป็นเชื้อสายของทองสุก
โอ้ครับ
เชื้อสายของทองสุก
ทองสุกไอ้เปียวใหญ่เนาะ
ครับผม
อืม
นี่ก็เลย
มื้อนี้มารวมประกวดน้ำเพิ่นได้รางวัลหยังเนาะพอ้
โอ อันนี้มาร่วมประกวดแล้วเพิ่นก็ได้รางวัลที่หนึ่งครับ
ได้ที่หนึ่งเนาะในรุ่น
แกนแชมป์ของ ในจังหวัดนี่แหละครับ
บอลในรุ่นไหนพ่อ
รุ่น รุ่นฟันแท้สามคู่ขึ้น
อ๋อฟันแท้สามคู่เนาะครับ
ครับผม
บัดนี้ ค่าผสมเฮาเด้พ่อ
โอ้ค่าผสมนี่กับผสมเฮานี่ก็เกษตรกรบ้านเฮานี่ก็เอาเริ่ม แม่ละสองพันบาท
สองพันบาทป้าดพี่น้องมาเด้อบาทนี้
แม่ละ
อันนี้เว้าผิดคือ จังไดนี่พ่อเว้าผิดอยู่บ่นี่คือเว้าอีหลีนี่
บ่ บ่บ่บ่อีหลี
เว้าอีหลีแม่นบ่
บ่อีหลีแม่ละ
มาเด้อครับพี่น้องบาทนี้
แม่ละสองพันบาทรับประกันสามเที่ย
สองพันนี่ถึกมาแม่นน้ำประปาบาทนี้ครับ
นี่ละ
มันหาบ่ได้เด้อครับสูงร้อยเจ็ดสิบ
มันเป็น
พอพันนี่ก็ได้
มันเป็นอันเกษตรกรบ้านเฮาคาละคนมีคาละคนกับบ่มี
ครับ อ๋อเพื่อพี่น้องเกษตรกรเฮาเนาะพ่อเนาะ
เพียเพียพี่น้องเกษตรกร
บัดนี้ฝากเบอร์โทรแน่พ่อ
โอ้เบอร์โทรบ่
ครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
หนึ่งหนึ่งเจ็ด
หนึ่งหนึ่งเจ็ด
สามเก้าเก้าหก
สามเก้าเก้าหก
พ่อแอดเดอร์
พ่อแอด
ควายงาม
ควายงาม
ฟาร์มวังมณี
วังมณี
ฟาร์ม วังมณีฟาร์ม
วังมณีฟาร์มอำเภอเพนเนาะ
อำเภอเพญ
ตำบล
นาผู้
นาผู้เนาะครับบ้านเด้พ่อ
บ้านดอนยาง
โทรไปตามเบอร์โทรนี่เนาะพ่อเนาะ
ตามเบอร์โทรบ้านดอนยางตำบลนาผู้อำเภอเพญ
ครับสุดยอดสุดยอดมือ
นี่ละ
ตัวนี้พระเอกไงนะครับในรุ่น
นี่ละเจ้าลูกเจริญ
ฟันแท้สามคูนะครับได้ที่หนึ่งนะครับ
ไป
เพิ่นมารวมรายการน้ำพี่น้องทั้งเมืองนครพนมเฮามาให้พี่น้องนครพนมเฮาได้เบิ่งกันนะครับ พี่น้อง ใหญ่คักใหญ่แน่ตัวนี้ ใหญ่อีหลีอยากให้พี่น้องมาได้มาเห็นตัวจริงนะครับ อันนี้บ่แม่นว่าผมบอกเอาเด้อครับ
ครับผม
บัดนี้ขออนุญาตถามพ่ออีกจักหน่อยเด้อครับ
ครับผม
ตอนนี้มีคนมาให้ราคาเท่าไหร่แล้วพ่อ
โอ้ยคนก็ให้ไปสลับเพิ่นให้สองล้าน
แต่เฮาก็บ่ได้แบ่งเนาะ
แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ว่า
เออเฮาเลี้ยง
แต่ว่าเพิ่นให้เท่าไรก็ดีแต่ว่า
ครับครับ
กันมักฮักกันดีกับเมียบ้านมีเมียงขึ้นบ้านขึ้นเฮียน
ครับ ครับอันนี้เฮาเลี้ยงด้วยใจรักเนาะพ่อเนาะ
ผม
ซ้ำ
คันคาดสิเป็นของเพิ่นกะก็จะได้ปล่อยรุ่งเจริญไป
ครับผม
อ่าคันคาดบ่เป็นของเพิ่นกะ ก็สิอยู่น้ำพอคือเก่า
บัดนี้ฮะมีฟาร์มใหญ่ๆเพิ่นสนใจนี่เฮาเปิดแบ่งบ่พ่อ
เอออันนี้ก็เปิดแบงอยู่คันมักฮักกันอีหลีให้ไปเว้ากันเอาเอง
มาคุยกันเอาเนาะ ให้ว่าจังซั่นไปเบิ่งตัวจริงเอาเนาะพ่อเนาะ
เดี๋ยวนี้เพียงแต่เพิ่นให้ซื่อๆ
อืม
เพิ่นให้สองล้าน
ครับ เอาจุงวนให้พี่น้องเฮาเบิ่งในพ่อบัดนี้ขออนุญาตอีกจักเทื่อหนึง
มามาคุยครับ
วนยางงามๆให้เพิ่นเบิ่งกันน่ะ พระเอกใหญ่เฮาบัดนี้
ก็ยึดตัด
โอ้ยหน้าเอิกใหญ่ขนาดครับ
ตาลังตาลัง
เป็นลูกเจ้าใบโพธิ์
ตาลังตาลังหน่อยนึงลูกเออสลัด
เป็นสั้นหลานของเจ้าเปี่ยวใหญ่หรือว่าเจ้าทองสุก
เจ้าทองสุข
อืม เอาบาดนี้ขออนุญาตถามซื้อเพิ่นอีกสักครั้งหนึ่งเพื่อพี่น้องจำได้ ลางเทียเพิ่นจำบ่ได้
ครับผม
ซื้อพ่อพันธุ์เฮานี่
โอ้ซื้อพ่อพันธุ์เนี่ยซื้อลุงเจริญ
เจ้าลุงเจริญเนาะมาจาก
เจ้าลุงเจริญ
จังหวัดอุดรเฮาเนาะอำเภอเพชรเนาะพ่อเนาะ
ครับผม ครับผม
โอ้ยสุดยอดเอา
เจ้าลุงเจริญ
สำหรับคลิปนี้
ผู้ใดถ้าผู้ใดสนใจมาฮักกะไป
ครับผม
แต่ว่าบ่แต่ว่าบ่มีน้ำมัน
ยังบ่ทันรีดน้ำเชื่อเนาะ
ยังบ่ทันได้น้ำเสียผสมตัว
สมสดบัดนี้โครงการรับไอ้รับไอ้ผสมมีบ่พอหมายถึงว่าโครงการสี่สิบห้าวันหรือสองเดือนนี่
คันคันคันอยู่ไกลนี่พ่อก็สิรับให้อยู่
อืมในราคาเท่าไหร่พ่อ
พ่อก็รับ คันคันพ่อรับไว้นี่พ่อพ่อสิรับว่า
ถามเพื่อพี่เพื่อน้องเขาเนาะ
มือละสามร้อย
โอ้ตีเป็นมือเอา
ที่เป็นมือเอาเพราะว่า
ค่าผสมก็คือ สองพัน คือเก่าแต่ว่าเขาไล่ตามมือเนาะ
คือเขา ครับผม
เอาบัดนี้สำหรับคลิปนี้พอไว้แค่นี้ก่อนเด้อครับพี่น้องบัดนี้สุดยอดเลย
ครับ สวัสดีครับ
ครับเจริญเจริญพ่อ